สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่หลังเลิกงานแล้วสาวๆเนาะ อยากจะกินอย่างของเปรี้ยวๆแล้วก็พอดีมีโอกาส
เปรี้ยวๆเผ็ด
ได้ไปอย่างก็สาวๆตลาด
ๆอืม
ที่พี่เห็นคลิปมานะครับต่อมาเรื่อยๆแล้ว
อืม
ก็เลยเลิกงานมาเป็น ฮ้อนๆฮ้อนๆหนาวๆอย่างไรบ่รู้ก็เลยพาชวนสาวอีสานมาทำอย่างสาวอีสานมานี่
ส้มตำ
ส้มตำมะละกอ
อืม
ลูกเท่าไหร่ก็สาวอีสานนี่
5,500
5,500
อืม
5 3 15 140 บาทเนาะ
อืม
ลูกละ140 บาทยังไม่ได้ ทำส้มตำเลยนะครับเนาะ
อืม
ก็ตกไปแล้วครับแค่มะละกอก็ลูก150 บาท 140บาท
มาเป็นอย่างนานๆกินข้าง
ปะทุเมืองทางสาวอาจารย์ตำนี่ไหม โคกพริกร้อยนะสาวอาจารย์นะ
พริกแล้วพริกใส่กระเทียมแล้ว
พี่น้อง มีพริกแห้งแต่สาวอาจารย์นะสาวอาจารย์ในพริกแห้ง
อืมมันนี่ใส่พริกแห้ง
มะเขือเทศ ใส่กระเทียมหน่อยนึง
อืม
แค่นั้นละ
เอานี่เลยจ้ะ มันจะอยากกินอย่างก็ได้กินเอาเท่าที่เขามี
อันนี้อย่างนี้สาวอาจารย์เตรียมไว้นี่
นมเย็น
เราจะทำนมเย็นพ่อม
อืมทำนมเย็นแก้เผ็ดจ้ะ มา
ชีวิตของคนอยู่ไกลบ้านนะสาวอีสานเนาะ แม่นบ่
อืม
ต้องหาทำหากินของที่มัน
ขาดไม่ได้เลย
เอา เอาไว้อย่างก็ ให้พอมีแฮงสู้งานต่อไปแม่นบ่สาวอีสานเนาะ
อืม อืม น้ำปลาร้าน้ำมะนาววันนี้ไม่มีมะนาวลูก
น้ำมะนาว
ใช้น้ำมะนาวขวด
ถ้า ใส่มะนาวลูกมันก็จะหอมมันนิดนึงเลยสาวอีสาน
อืม
ยายนัว น้ำตาลมีอะไรสาวอีสานเนี่ยมันใส่เนาะ
บ่ใส่ สาวอีสานมามักจ้ะ
เมนูต้องใส่หลายๆยังไม่ใช่แซ่บสาวอีสาน
เดี๋ยวคนลองเบิ่งก่อน
เอามะเขือเทศอะไรเนี่ย
หืม
โอ้นี่มะละก
โอ้คือหลายเจ้
อเยอะเลยครับเหมือ
กินเบิดบ่ หืม
อันนี้บ่าวเหนือกินสร้างได้เป็นโตในหิวข้าวความเลยพี่น้องเลย กินมันซาไทยนะวันนี้นะ
ครกก็อันน้อยนิด
ต้องขอโทษนะครับพี่น้อง บางคนดูแล้วมันไม่สุภาพภาษาอีสานเนาะ
อืม
ว่าเวลาอย่างเหรอ
ใช้เท้าคีบครก
ใช้เท้าคีบโคกคีบ
ครกมันเบาจ้ะ
โคกมันเบาเป็นโคกพลาสติกเกาหลี
อืม
ช่วยจับพ่อมั้งมันจะเดี๋ยวเอาไปมั่มได้กินมันสาวอีสานเนาะ
ใช้ความ
มันจะคว่ำอีกพี่น้องเอ้ย
ว่าไป
กระจายพิษเลยสัน
อันนี้ตำแบบบ้านๆเขาเลยจ้ะ
เอาแบบบ้านๆเลยครับ
บ่เผ็ดหรอก ชิมไป ชิม
มันเข้ากันเลยก็จะ
เอาแล้ว
เขาตะกลางเพื่อจะเพื่ออยู่ อีลีละ ตรงกลางๆนะสีซีดอยู่ ชิม เอาสายสั่งคือป้าแป้งแบบสั้น ใช่ไหม
อืมฮ้อน
ฮะ
ฮ้อน
อืม
แซ่บแล้วแซ่บบ่ไอ้บ่พอหยัง
อืม พอแล้วพอแล้วแซ่บแล้ว อย่าให้มันเค็มถ้าเค็มก็ไปแซ่บ ไปทำไปใส่พี่เลย โอ้โหพี่น้อง วันนี้กินกับอย่างก็ พูดนะพี่น้องเอ้ย ขนมจีน แล้วก็ ลวกกุ้งตัวเริ่มเทิมแล้วครับกับถั่วงอกอยู่ในจานนี่นะ โอ้ยดูสีสัน ทำงานเหนื่อยๆก็ได้กินแบบนี้นะสาวๆเนาะ พัวลงมาเลยครับ
สีสันอาจจะดูไม่ดี
โอ้ยแซ่บแซ่บเด้
แต่รสชาติ1,000,000%
พูน คนห้องเลยนี่ ด้งกระเตียดในปับปับนี่กะ ไปลุยกันสาวสารเนาะ โอ้นี่เหรอ เรื่องสารทำแบบไหน
ไอสันจะแนะนำสำหรับคนที่อยากกินนมเย็นจ้ะ เอาวิธีง่ายๆเลย
ไม่ได้สาวสาร
น้ำเฮลบอย น้ำเฮลบอย
นี่อย่างอีก
น้ำเปล่า ถ้าสำหรับคนที่ชอบหวาน
ใส่นมไปเล่มในการสาร
หวานเยอะหน่อยก็ใส่นมนี่ไปเลยอันนี้นมถั่วเหลืองจ้ะ เนี่ย แต่สาวอีสานนะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหวานจะใส่น้ำเปล่าหน่อยนึง เพราะว่านมถั่วเหลืองมันก็หวานอยู่แล้ว
บู
แค่นี้ก็นมเย็นก็มาแล้วจ้ะ
บู แต่ได้แซ่บแท้สาวสารเลย
อยากกินอะไรก็ได้กิน มาจ้ะ
8
5 บาท
5 บาท
ไม่ได้กำไรไม่เป็นไร
<laughs> ไป
ไป
กิน โอ้ยมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะ
บ่อ้วนจะไปอยู่ใส่
กุ้งนี่จักประมาณสัก20ตัวสาวสาร
บ่าวเหนือ5สาวอีสาน15
แบ่งฟังไว้พร้อมครับ
แบ่งฟังไว้เลย
กินเต็มที่สาวสารเลย แบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยบ้านๆนะครับนี่นะ อยากชิมนะ โคตรอร่อยเลยสาวๆเลย
แซ่บเนาะ เผ็ดไม่กลัววันนี้ นมเย็นรออยู่
อร่อย กุ้ง บริษัทไม่ค่อยได้กินดิบหรอก
บ่าวเหนือชอบตำกุ้งสุก
เพราะว่า อีสาว สาวอีสานกินดิบครับ กินเยอะกินจะแบบค่อยบู้
ถ้ากินตำกุ้งสุกครกนึงสาวอีสานก็จะกินกุ้งได้ประมาณ2ตัวนี่แหละ
ลองตัว มะละกอเนี่ยปลูกเกาหลีสาวอีสาน
หืม
มะละกอนี่
ปลูกในเกาหลีนี่ละสมือเนี่ยไม่ได้นำเข้าจากไทยดอก
มันจะออกแบบเหนียวๆหน่อยนึงเนาะ
สภาพอากาศมันต่างกัน
อืม
มาเด้อจ้ะ
มาเด้อครับมาเด้อ
ทุกๆคนเลย
บางครั้งก็แกะบางครั้งก็ไม่แกะกุ้งอะไร
เราจะทำมะแก่จ้ะ
เราชานมาแกะ
แคลเซียมพร้อม ได้แคลเซียมจากเปลือกกุ้ง
โอ้ รสชาติเผ็ดพอดีเลย นี่ ใช้มือนะ อืม อืม อร่อย อืม ทำงานมาเหนื่อยๆก่อน มากินไม่เหนื่อยก่อน หายเหนื่อยครับ
ไอ้ไอ้พวกกินหมูสิ
อืม บอกกินมุงกัน
มะกอแพงก็ขนมจีนบ่าวเหนือไม่กินดอกจากขนมจีนเนี่ยกินแบบมะกอก่อนมาสั่นเอาอย่าง กินมะละกอก่อนมะละกอแพงพะนะ
โอ้โห
แซ่บบ่
แซ่บ
เนี่ยจ้ะใครอยากกินนมเย็นแค่มีนมถั่วเหลืองเป็นกองพอเลย แต่นม
แต่กินบ่อยแล้วครับ
อืม
นี่นะ แต่บ่เคยได้ถ่ายคลิป กินจนอ้วน
อืม
ก็นมนี่ สาวๆซื้อมากินตลอดนะ
นมถั่วเหลืองจะบ่คัดห้องเลยจ้ะ
แซ่บ
เมนูนี่บ้าเท่าแก่บ่าวเหนือสาวอีสานชอบขนาดจ้ะ
เนาะชอบชอบครับเนี่ย
แกชอบกินเผ็ดเพราะเท่าแก่ผู้หญิงยิ่งกินเผ็ดเลย
ข้าวแกงผู้ชายนี่กินอาหารเกาหลีไม่กินเผ็ด
อืม
แต่กินอาหารไทยเหมือนนะครับตำขนมจีนเนี่ยนะ
อืม
โอ้โห แล้วกินจนคนเกาหลีในร้านนี่ จนเบ๊ะปากนะครับที่ทำอาหารเกาหลีให้เผ็ดหน่อยนึงนี่พริเผ็ดเนาะ
เผ็ดอืม
ที่หอยตึงทำ ทำไมไม่เผ็ดวะนั่นเขาว่านะ
แกงไก่ใส่ฟักใส่วุ้นเส้นน่ะแกยิ่งชอบจ้ะ
อืมน่าใช่ก็ชอบ
ซดน้ำแกงแทบบ่เหลือเลย
แล้ว
มีพี่คนหนึ่งเขียนมานานแล้วนายเนาะ
อืม
เล่าเรื่องเท่าแกให้ฟังหน่อยว่าสันพี่อยากรู้ว่าเท่าแกเป็นยังไงบ้างว่าสัน อันนี้ไม่ได้นินทาได้พูดในทางที่ดีเลยเนาะ
อืมเนาะ
เท่าแกผู้หญิงกับเท่าแกผู้ชายน่ะเท่าแกผู้ชายจีบเท่าแกผู้หญิงตั้งแต่เท่าแกผู้หญิงอยู่ป.5
เพิ่นอยู่บ้านใกล้เนาะ
อืม อันนี้บ่าวเหนือสาวอีสานก็ไม่ได้ถามแกนะแกพูดให้ฟังคนเดียวเนาะอืม
อืม
puppy love เลย
ได้จนฮอดทุกวันนี้เลยนะครับ
อืม รักกันตั้งแต่อายุ11จ้ะ รักกันชอบกันตั้งแต่อายุ11เลย
แล้ว บ้านแกเขา ไกลกันประมาณสักโลหนึ่งเนาะ
กิโลหนึ่งเนาะ
กิโลหนึ่งนี่แหละครับ
อืม แต่ไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันเลยจ้ะ
อืม
เรียนคนละโรงเรียนตลอดเท่าแก่ผู้หญิงว่าแต่ก็ติดต่อกันตลอด ก็เหมือนประเทศไทยเฮาเนาะครอบครัวเท่าแก่ผู้หญิงกับเท่าแก่ผู้ชายเนี่ยจ้ะเท่าแก่ผู้ชายโทรไปสมัยเป็นวัยรุ่นเนาะเท่าแก่ผู้หญิงว่าโทรไปว่าวันนี้นัดกันมากินข้าวข้างนอกก็ให้พูดโทรศัพท์กับแม่เท่าแก่ผู้หญิงก่อนจ้ะว่าจะมากี่โมง ก็เหมือนกันกับประเทศไทยเฮา
หวาน
แล้วพี่คนนึงถามว่าเท่าแก่ผู้หญิงเป็นนับถือศาสนาหยัง แต่แบบ100%กับ100%เนาะ
อืมอืม
แต่แกแต่งงานในโบสถ์จ้ะ
จะถามแกว่า โอเคถือศาสนาแล้วเราว่าเรามันถือ
อืม แต่เวลามีวันไหว้แบบเหมือนเชื้อสายจีนก็ไหว้แบบเชื้อสายจีนอยู่เนาะไอ้เนาะ
อืมอืม
แต่ถ้าถือเป็นวันคริสต์มาสวันอย่างนี้แกเขาก็ไม่หยุดเด้เนาะ ก็ไม่ได้หยุดไม่ได้เฮ็ดพิธีอย่างอะจ้ะ
อันนี้บ่าวเหนือบ่อยากไป ก้าวไกลศาสนาเพิ่นเนาะ
อืม
เอาคิดบ่าวเหนืออาจจะแบบ อย่างก็ทาน
อืม
พระบ่าวเหนืออาจจะไปดูเต็มร้อยแต่นี่ คนเกาหลีในร้านผมคุยให้ฟังว่า เพื่อนอาจจะมานับถือเพื่อนอาจจะใช้ไล่เขากับบรูแม่นบ่ล่ะ
อืม
<coughs> โอ้ขอโทษ เพิ่นว่าพระบ้านพระเกาหลีเนี่ยขับรถได้
มันก็แม่นละ
มีเมียได้นะครับ
อืม
มีผู้หญิงนำได้นี่ละบางครั้งเขาอาจจะเสื่อมศรัทธาไปเลยนะแม่นบ่ แม่นบ่อาจารย์
อืมแต่ถ้าพระเข่งๆแท้ๆเพิ่นก็บ่มี
เพิ่นก็ มี
ชี้ที่เพิ่นเข่งๆแท้ก็บ่มีเหมือนกันจ้ะเหมือนกันกับประเทศไทย
<coughs> เอา
แต่พูดถึงประเทศเกาหลีทุกวันนี้ ศาสนาคริสต์จะเยอะกว่าเนาะ
อืม เพิ่นอาจจะ เสื่อมศรัทธาหรือว่า อยากศรัทธาประเภทนั้นนะอาจารย์
อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ
อาจจะเป็นนิกายที่เพิ่นนับถือมาก่อนอาจจะแบบนี้นะครับ
เป็นพุทธของเกาหลีเนี่ยอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นแบบ มันจะมีเรี่ยรายเงินเยอะเนาะ
อืมอืมอืม
บางครั้งบ้านหน่วยสายอีสานอยู่ร้านอาหารนะจ๊ะก็มี พระที่เพิ่นมาเรี่ยรายเงินก็มีเด้เนาะ
อืม
แล้วคนเกาหลีพูดถึงว่า เขา อาจจะทำบุญอยู่แต่จะไม่ได้ทำบุญแบบที่ว่า มาเรี่ยไรแล้วก็ทำบุญไปเลยเหมือนคนไทยเฮาสินะเนาะ
อืมแม่นอยู่
มันก็เลยอาจจะแตกต่างไปนิดนึงจ้ะ
แตกต่าง อืม แบบ ปลาลิงกุ้งนะ กุ้งบางเหนือบางเหนือหมดเหรอ เราสั่งให้บางเหนือน้อยพ่อม ครับ
แล้วเฒ่าแก่ผู้หญิงเนี่ยจ้ะก่อนจะมาเปิดร้านอาหารเนี่ยเฒ่าแก่ผู้หญิงเป็นครูสอนเด็กอนุบาล เฒ่าแก่ผู้ชายเป็น พนักงาน บริษัทเพชรพลอยอัญมณีจิวเวลรี่จ้ะ เนาะ
อืม แค่เขาไปอยู่เขมร
อืมเฒ่าแก่ผู้ชายเนี่ยเป็นประจำอยู่บริษัทอยู่เขมร5 ปี
ไปอยู่ระยอง ปีหนึ่งบ่จ้า
บางนาเหรอ
อืม
อืม
อยู่บางนาระยองเป็นอะไรเฮา
บางนาระยองจันทบุรีกาญจนบุรีเนี่ยจ้ะเฒ่าแก่แกแบบแกจะต้องไปหาดูเพชรหาดูพลอยหาอย่างจ้ะ
อืมอืม
เพื่อส่งมาบริษัทแม่อยู่เกาหลี
ลงมา แต่แกจะอยู่เขมรหลายกว่า เยอะกว่า
อยู่เขมร5 ปีมาแล้วว่ะ
อาจจะลองมาอยู่ไทยก่อนนะสารเนาะ
อืม
แต่การ
ค่าใช้จ่ายมันแพงแล้วว่ะ
การซื้อเพชรซื้อไว้อาจจะ ซื้อแพงกว่านะ
อืม
เอาสารเยอะๆดินี่
เถ้าแก่ผู้ชายกับเถ้าแก่ผู้หญิงเนี่ยพูดภาษาเขมรได้เลยเด้เนาะ
อืม
พูดภาษาเขมรภาษา บ้านเขาได้เลยจ้ะ
อืม
อ่านออกเขียนได้เลยเถ้าแก่ผู้ชายอ่ะ ถามว่าเถ้าแก่ดีหรือเปล่าหน้าตอนนี้ก็ดีแล้วเนาะ
ดีมาก
ดีมากๆเลยจ้ะ หน้าตอนนี้นะวันข้างหน้ากับบ่ฮู้ เอาปัจจุบันดีที่สุดจ้ะ เถ้าแก่ผู้หญิงเลยจ้ะ ดีกับสาวอีสานขนาดเลย เถ้าแก่ผู้ชายก็ดี
เราแอบเอาเงินให้สาวอีสานนะครับ แบบเขาทำงานเมื่อยๆบ่ยานคนเกาหลีเห็นเราก็เอาเงินหมื่นสองหมื่น
อืม
แอบใส่เขาให้เขาไปซื้อ กิน ไก่ทอดกินหยังแบบนี้เนาะ แต่ถ้ามาคุยเรื่องนี้ ในร้านบ่าวเหนือหัวหน้าติดตาม YouTube ผมเนาะ ถ้าแปลได้เราจะรู้เรื่องรู้เนาะ
ฟังบ่รู้เรื่องอะ
แต่ถ้าเลิกงานเนี่ยพาไปกินบ่อยอยู่ครับแต่บ่กล้าถ่ายคลิป
อืม
เพราะว่าเราก็สั่งมาไว้ว่า เดี๋ยวบอกให้คนเกาหลีรู้นะ
บ่าวเหนือกับสาวอีสาน ได้ไปกินข้าวกับเถ้าแก่ผู้หญิงกับเถ้าแก่ผู้ชายตลอดจะไปสี่คน
หลังเลิกงาน ก็จะแอบมาบอกดอก
อืม
วันนี้ห้ามกินข้าวเด้อล่างนะ เดี๋ยวไปกินข้าวข้างนอกนะจ๊ะนะ
เจอกันร้านต้มกระดูกหมูเด้อจ้ะ
เยอะนี่สาวสามเนี่ย กินหมูกรอบหลายๆ มันอยู่ประเทศไทยเด้ ประเทศไทยถ้าต่ำอยู่บ้านนี่มันเหลือก็ทิ้งได้เด้เพราะว่าบกอเยอะในเกาหลีนี่ บางครั้งกินอยากกินฮอตเปลือกนั้นเนาะ
กินยันไหน
จริงๆ ประเทศไทยนี่ ถ้าซับไปใกล้จะถึง แกนมันน่ะ
เอาทิมเลยแหละ
มันจะยิ่งกว่ามันขม
อืม
แต่ในเกาหลีนะครับผมพูดเลย
อืมออก
ใครซื้อมะละกอมาขูดจนหมด
อืม
เอาทิ้งแต่เปลือกกับเมล็ด เพราะมันแพง มันกุ้งเลยเนี่ย เอาประธานกินแต่ขนมจีนครับ ประธานเคยมักกุ้งแล้วเนี่ย แต่
ถ้าถามว่าเลือกเอาขนมจีนกับกุ้งสาวอีสานเลือกขนมจีนอะ
อืม กินบางครั้งก็แพ้
สาวอีสานแพ้กุ้งกับมีเลยจ้ะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้แพ้ทุกวันเนาะ
อืมแต่บางครั้ง
อืม
บางอย่างไม่แพ้ครับ กินได้ทุกอย่าง อร่อย พริกเวียดนาม ส่วนมากเนาะ
ยังเผ็ด
จะเป็น พริกแช่แข็งพริกสดแช่แข็งนะพริกหนูแช่แข็งพริกแห้ง เป็นของเวียดนามทั้งนั้นเลย
ส่วนมากนำเข้าจากเวียดนามหมดอ่ะ
อืม กล้วย ส่วนมากก็จะเป็นของฟิลิปปินส์ อีกละ
อืม
แม่นว่ากัน
อืม
ของไทยเขาก็จะเว้นเพราะ อาจจะเป็นการซื้อขายจะแพงเนาะ
อาจจะ อันนั้นก็ขนส่งลำบากกว่า
อืม
ของไทยเขาอาจจะราคาสูงกว่า
แต่สับปะรดในของไทย ไม่บอกสาจาร ของฟิลิปปินส์แต่
ฟิลิปปินส์อืม
มีแต่มะม่วงเนาะ
มะม่วงของไทยมี
มะม่วงของไทยม่วงแรดม่วงอย่างของไทยอยู่
ปักมังคุด
มังคุดทุเรียนเนี่ย
อืม
ของไทย ลังหนึ่งมี4 ลูก ลังหนึ่งมีประมาณ10
160,000
กิโลแหละสาวๆแหละ
อืม 10 โล
165,000 ถ้าตีเป็นเงินไทย100,000แล้วก็2,500
อืม
6 3 18ปูนะขอโทษครับ 1,800กับ2,500โบนเลย
1,800กับ2,500 3,000 4,300
4,300 4 ลูก 4,300ครับ
ตกลูกละพันกว่าบาทจากทุเรียนนะ
ยังน่องเหรอที่จำคือว่า พี่ปีนี้มารีวิวทุเรียนบอก ซับจางไม่เอาเนาะ
บ่ หัวอ้วน
ไปทางก็อ้วนมั้ง ซับจางมั้ง
หรือว่าเขาซื้อเท่าไหร่
103,000 130,000
เนาะ
ปีนี้ขึ้นมาตัวเกือบ นี่เขาขึ้นมาอีก2,000
ปีนี้มันขนส่งยาก
อืม ไป ปิดคลิปก่อน ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เนาะ ขอคนละหนึ่งไลค์ครับ เป็นใจบ่าวอีสานเนาะ ถ้าวีก็ดูคลิปบ่าวอีสาน กินตอนไหนบ่เคยอิ่มสักครั้งเลย จะกินจนหมดจนจบนี่นะ มีน้อย เพราะว่า กินเยอะ ใช้เวลานาน แม่นบ่ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจบ่าวอีสานถามน้ำด้วยครับเด้อ ตามคลิปหน้ามีอย่างนี้ครับ
ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน ร่ำรวย ร่ำรวยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม